เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ลงซ้อมสนามจริงวันแรกโค้ชโย่งยันไร้ปัญหาแข่งสนามหญ้าเทียม โดยโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะช้างศึกอายุ สาม ปีนำทัพนักเตะลงซ้อมสนามที่ใช้แข่งขันจริงเป็นวันแรก ยันการเล่นสนามหญ้าเทียมนั้นไม่อยากจะให้โฟกัส นักเตะกีฬาต้องพร้อมเล่นเสมอ รับแฟนเจ้าถิ่นเข้าชมมีผลอย่างแน่นอน ส่วนเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร และก็จะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิส การันตีได้เลยว่าได้ลงเป็นสิบเอ็ดคนแรกที่สนามอย่างแน่นอนครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่มีคิวลงแข่งขันฟุตบอลอาชิงแชมป์เอเชีย อายุ ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ ที่มีเพื่อนร่วมสายประกอบไปด้วย มองโกเลีย สปป.ลาว และก็มาเลเซีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ถึงนี้ ล่าสุดนะครับผมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมได้มีการเปลี่ยนสนามฝึกซ้อมจากทาง International มาเป็นที่ เอ็ม เอฟ เอฟ Stadium เป็นสนามหญ้าเทียม และจะใช้ทำการแข่งขันจริง ท่ามกลางภูมิอากาศช่วงประมาณเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่เร็วกว่าเมืองไทย สอง องศา ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรุษศรีมะคะกุนซือใหญ่ โดยการฝึกซ้อมในมื้อที่ สาม หลังเดินทางมาถึงที่ประเทศมองโกเลีย โดยซ้อมแท็กติกให้นักเตะได้เรียนรู้ทั้งเกมรับและก็เกมรุก รวมไปถึงทำความคุ้นเคยกับสภาพสนามที่ใช้ในการแข่งขันจริง ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีในครั้งนี้ หลังจากซ้อมเสร็จโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ในการแข่งขันในครั้งนี้จะอนุญาตให้แฟนบอลมองโกเลียนั้นจะสามารถเข้ามาชมเกมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุในสนามที่รองรับแฟนบอลได้ทั้งหมด ห้าพัน คน ไม่ว่าจะเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าจะทำให้เจ้าภาพนั้นได้เปรียบสามารถส่งเสียงเชียร์หรือกดดันนักเตะได้ แต่ถ้าไม่มีแฟนบอลในสนาม หรือเตะแบบสนามว่างเปล่าจะทำให้ไม่มีทีมใดมีข้อได้เปรียบในเรื่องนี้ ขณะที่เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงความการเล่นสนามหญ้าเทียมนะฮะ โดยที่ทีมชาติไทยได้มาฝึกซ้อมสามวันแล้ว รวม ถึงได้ลงสนามซ้อมจริงไปแล้วนั้น ทางด้านโค้ชโย่งได้กล่าวว่า เรื่องของการแข่งขันหญ้าเทียมนั้น จริงๆแล้วเราเป็นนักฟุตบอลเรื่องสนามมันไม่ใช่ข้ออ้างนะ เรารู้ดีว่ามองโกเลียเจ้าภาพ พวกเขาไม่มีสนามหญ้าจริง เราจะต้องเตรียมตัวมาให้พร้อม ปรับสภาพร่างกายให้ดี ดังนั้นไม่อยากจะให้โฟกัสในเรื่องนี้ เป็นนักฟุตบอลต้องเล่นในทุกสนาม นอกจากนี้ทำให้ทัพช้างศึกอายุ สาม ปี ยังได้เผยถึงตัวผู้เล่นที่จะใช้งานเล่นประเดิมสนามนัดแรกกับทางมองโกเลียในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้มาว่าจากที่ซ้อมกันมาตอนนี้นั้นพอจะเห็น สิบเอ็ด ตัวจริงคร่าวๆแล้วในใจบ้างแล้วนะฮะแต่สองคนที่คิดว่าจะได้เป็นตัวจริงแน่นอนคือสองผู้เล่นจากทางลีกผู้ดีประเทศอังกฤษชนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์จากทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กัปตันทีมชุดนี้และก็เจ้าเบนเบนจามินเจมส์เดวิสมิดฟิลด์ตัวรุกจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในการแข่งขันอยู่ในกลุ่ม เจ ร่วมสายกับทางมาเลเซีย สปป.ลาว และก็มองโกเลียมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยพบเจ้าภาพมองโกเลียวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา สี่นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยพบสปป.ลาวและวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยพบกับทางมาเลเซียถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะนัดที่สามแล้วที่ลงซ้อมในครั้งนี้ซึ่งทางโค้ชโย่งก็บอกว่าชัวร์แท้แน่นอนคือเจ้าหนูกันมีชื่อแน่นอนและก็เจ้าหนูเบนเบนจามินเจมส์เดวิสมีชื่อเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าที่เหลือจะเป็นใครกันบ้าง ก็ฝากที่แฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า เลสเตอร์โพสต์ข้อความกำลังจะได้เห็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรบทบาทใหม่กับทางทีมชาติไทยโดยงานนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกวัยสิบปีจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลภารกิจอยู่ระหว่างการเข้าแคมป์กับทีมชาติไทยที่ประเทศมองโกเลียท่ามกลางอุณหภูมิ หนึ่ง องศาเพื่อเตรียมความพร้อมในการลุยศึกฟุตบอลยูยี่สิบสามปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้โดยล่าสุดนั้นสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้โพสต์ข้อความถึงธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกับบทบาทใหม่ที่กำลังจะได้รับการคัมแบ็กกับทางทีมชาติไทยเป็นครั้งที่สองในครั้งนี้ เขาได้รับการแต่งตั้งจากทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยให้รับหน้าที่เป็นกัปตันช้างศึกเพื่อนำทีมเดินลงสู่สนามบัญชาเกมในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบควอลิฟายเออร์ซึ่งทางกัปตันกันเนี่ยหรือว่าเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทางเลสเตอร์ซิตี้ ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ผมก็ทางเลสเตอร์ซิตี้นะฮะได้มีการประกาศว่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งเช่นเดียวกันคนนี้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติไทยและไปให้กำลังใจและไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ทีมเกาหลีชิงซาอุดิอาระเบียถ้วยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด แย่งเงินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รายการ เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ สอง ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา อันฮิราน ยอดทีมจากทางซาอุดิอาระเบีย สามารถทุบเอาชนะสโมสรเพื่อนร่วมชาติ อันนาเซอร์ และก็โปฮังซิลเลอร์ ดับจุดโทษจากสโมสรชาติเดียวกันอย่างทางอุซานฮุนได แชมป์เก่าหลุดเข้าไปชิงชนะเลิศได้ในรอบ สอง ปีเลยทีเดียวนะ ซึ่งข้อมูลน่าสนใจทั้งสองทีมเนี่ยเป็นคู่ชิงชนะเลิศผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็นทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุด สาม ทีม หรือทีมสุดท้ายของทั้งสองโซน ซึ่งอันฮิรานเนี่ยโซนตะวันตกนั้นมีทั้งหมด สิบ แต้ม เท่ากับทางอาซาดจาการ์ตา ผลต่างประตูบวกสองเท่ากัน แต่ประตูได้เสียเยอะกว่า ยิงไป เก้า ประตูในรอบแรก ขณะที่ทางอาซาดยิงไป เจ็ด ประตูในรอบแรก ส่วนโปฮังซิลเลอร์ของเกาหลีใต้โซนตะวันออกนั้นมีทั้งหมด สิบเอ็ด แต้มเท่ากับทางคิชีฮ่องกง แต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่าบวก สี่ แต้ม ขณะที่คิชีบวกแค่ สาม แต้มเท่านั้น ส่วนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศนั้นก็จะมีอัลนาเซอร์ซาอุดิอาระเบีย แพ้อัลฮิลานไป หนึ่งต่อสอง และก็อุซานฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ แพ้โปฮังซิลเลอร์จากเกาหลีใต้ ไป สี่ต่อห้า นะฮะ คือเสมอจุดโทษกันในเวลาปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง นั่นเอง ส่วนฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศนั้น ก็จะเตะในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งอัลฮิลัลของทางซาอุดิอาระเบีย จะต้องพบกับทางโปฮังซิลเลอร์จากทางเกาหลีใต้ จะเตะกันที่สนามคิงซาอาสเตเดียมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ สำหรับทีมแชมป์ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น จะได้เงินรางวัลกว่า สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ส่วนรองแชมป์จะได้รับเงินรางวัลกว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หกสิบหกจุดเจ็ดหก ล้านบาทในครั้งนี้ โอ้โหนะผมถือว่างานนี้เงินอัดฉีดเยอะมหาศาลซะเหลือเกิน แม้ว่าจะแพ้หรือว่าเป็นที่สอง ก็ยังได้เกือบครึ่ง อ่า ร้อยล้านนะฮะ ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงครับ ก็ลองไปรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ตะวันลั่นพร้อมใช้ประสบการณ์ที่เคยค้าแข้งที่ญี่ปุ่นมาช่วยช้างศึกอายุสามปีในครั้งนี้ โดยดาวรุ่งจากทางพยัคฆ์ล้านนาเผยพร้อมใช้ประสบการณ์จากญี่ปุ่นมาช่วยช้างศึกอายุสามปีให้ดีที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ทางตะวันโคสุโพกองกลางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เผยถึงการเตรียมทีมก่อนจะลงแข่งขันฟุตบอลรายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียในครั้งนี้ โดยแข้งวัยสิบปีรายนี้ได้เผยมาว่าผ่านมาแล้ว สอง วันครับ ผมเนี่ยรู้สึกว่ามีความพร้อม แต่ยังต้องปรับตัวในการฝึกซ้อมกันต่อไป ส่วนการร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมนั้นถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทุกคนนั้นคอยให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน ผมเนี่ยตั้งใจที่จะใช้ประสบการณ์ที่เคยไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่น มาช่วยทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี ให้ดีที่สุดในครั้งนี้ เช่น วิธีการฝึกซ้อม และก็สปีดบอล ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้กล่าวถึงการร่วมงานกันกับทางเบนจามินเจมส์เดวิสและก็จนูกันธนวัฒน์ สุจิตถาวรกันอีกด้วยว่าการสื่อสารกับพวกเขานั้นไม่มีปัญหาอะไรถ้าเป็นศัพท์ฟุตบอลเพราะเรานั้นคุยกันตลอดเกี่ยวกับการเล่นร่วมกันการยืนตำแหน่งซึ่งผมจะปรับตัวได้เรื่อยๆนะ โดยการเตรียมทีมถือว่าดีมากขึ้นนะฮะเราค่อยๆปรับทีมเพื่อจะรอรับมือกับทางมองโกเลียผมอยากจะเก็บสามแต้มนี้ให้จงได้และก็โฟกัสทีละนัด ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนด้วยกันแล้วกันครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางทีมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีเพราะพวกเรานั้นจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยก็ว่าได้ สำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะฮะอยู่กลุ่ม เจ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกเลือกทางมาเลเซีย สปป.ลาว และก็มองโกเลีย ก็ไปฝากรับชมที่ช่อง เอ เอส พี นะฮะและก็ช่องวันช่อง สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเชฟบครั่งฟุตบอลไทยครับ